มันเปรียบเทียบกับการเมืองไทยได้ไงเราคุยนอกรอบกันว่าการเมืองไทยเนี่ยเราเคยวิเคราะห์กันไปด้วยว่ามันมีผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้แทนราษฎรไม่ใช่สภาล่างสภาสูงคืออำนาจอื่นที่มาจากองค์กรอิสระแล้วถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราคุยกับหม่อมปลื้มนะคุณปลื้มบอกว่าที่สหรัฐก็มีแต่ว่าคนที่ถอดถอน ประธานาธิบดีได้คือสภาล่างและสภาสูง
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นเอาเอาตามข้อเท็จจริงเลยก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มีสององค์กรที่ ที่อ่ะไม่ไม่มีสององค์กรที่ในประเทศไทยมี ที่มีอำนาจ ในการ ถอดถอนชี้มูลความผิดนักการเมือง
ไม่มี
อ่าไม่มี
ครับ
สององค์กรเนี้ยที่อเมริกาไม่มีเนี่ย ซึ่งถ้ามีนะ
ครับ
ผมขอแซวนิดหนึ่งถ้ามีเนี่ย ก็คงวุ่นเพราะว่าองค์กรแบบนี้ก็จะใช้อำนาจในแบบที่ถอดถอนนักการเมืองจริง โดยอ้างเรื่องจริยธรรมด้วย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะก็คือว่าก็คือว่าในกรณีของทรัมป์เดี๋ยวผมจะกลับมากลับมาที่ประเด็นเรื่ององค์กรในไทย
ได้ได้ครับ
กรณีของทรัมป์เนี่ยเขาโดนศาลซึ่งเป็นศาลสูงสุดที่มลรัฐนิวยอร์ก Supreme Court of New York
ครับ
นะฮะแต่ละรัฐมี Supreme Court ตัวเอง ผู้พิพากษามาจากการแต่งตั้ง มาจากการแต่งตั้งโดย ผู้ว่าการมลรัฐด้วยนะฮะในส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีไม่ได้ไปยุ่ง กับศาลสูงสุดที่นิวยอร์ก ศาลสูงสุดที่นิวยอร์กวินิจฉัยไปแล้วนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยได้ยักยอกเงินออกจากกองทุนหาเสียงของตนเองในปี สองพันสิบหก แล้วก็เอาเงินจำนวนนั้นเนี่ย เป็นหลักน่าจะเป็นหลักแสนหรือหลักล้านดอลลาร์เนี่ยไปจ่ายให้กับผู้หญิงซึ่งมีชื่อว่าสเตฟานีคลิฟฟอร์ดสเตฟานีคลิฟฟอร์ดเนี่ยเป็นดาวโป๊ที่ชื่อในวงการคือสตอร์มี่แดเนียล คราวนี้เธอเนี่ยออกมาแฉทรัมป์ช่วงหาเสียงทรัมป์ก็เลยยักยอกเงินซึ่งเอาไว้ใช้ในในการหาเสียงซึ่งระดมทุนมาจากประชาชนนะ ยักยอกเงินส่วนนี้
ครับ
ไปไปไปจ่ายผู้หญิงเพื่อปิดปาก การกระทำนี้ศาลวินิจฉัยแล้วว่าทรัมป์ทำผิด กฎในการใช้เงินในการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าทรัมป์ขาดจริยธรรมในเรื่องนี้ก็พูดได้เต็มปากเพราะศาลวินิจฉัยแล้ว แต่ว่าศาลเนี่ยยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยว่าทรัมป์จะต้องติดคุกหรือถูกปรับกี่แสนกี่ล้านดอลลาร์ คุณจะไม่เชื่อผมแต่ว่าศาลได้นัดฟัง คำตัดสินว่าทรัมป์เนี่ยจะ หรือโดนปรับ กี่ดอลลาร์เนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ยี่สิบ วันหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยศาลนัดไว้แล้วนะฮะที่นิวยอร์กว่าทรัมป์เนี่ยจะโดนคุกหรือโดนปรับ คำวินิจฉัยออกมาแล้วนะฮะว่าผิด อ่าคราวนี้คุณจะถามต่อว่าถ้านี่เป็นประเทศไทย แล้วศาลมีคำวินิจฉัย
ครับ
นะฮะ ในกระบวนการยุติธรรมปกติเลยนะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลสถิตยุติธรรมมีคำวินิจฉัยว่าเฮ้ยผู้นำคนนี้มาจากการเลือกตั้งเพิ่งชนะการเลือกตั้งมานายกรัฐมนตรีเนี่ย เจอพิพากษาปุ๊บเนี่ยจำคุกหรือสั่งปรับเนี่ยของเราเนี่ยมีผลนะฮะของของเรานี่คือมีผลนะ
ครับ
คือหลุดนะฮะ
กระเด็นออกแน่นอน
เด้งออกจากตำแหน่ง
ครับ
นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ยก็คือว่าจะไม่มีผลต่อประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่ง ก็คือว่า ศาลเนี่ยวินิจฉัย
ครับ
ว่าทรัมป์เนี่ยผิดแล้วนะฮะ
อา
แต่ว่าชื่อของทรัมป์เนี่ยยังอยู่ในบัตรเลือกตั้ง
อา
ในทุกๆมลรัฐให้คนไปเลือก
ครับ
นี่คือถ้าผมจะบอกว่าความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งนิยมก็พูดได้ ศาลสูงสุดที่นิวยอร์กบอกว่าทรัมป์ผิด ยักยอกเงินออกจากกองทุนในการหาเสียงเอาไปจ่ายปิดปากผู้หญิง แต่ชื่อทรัมป์ยังอยู่ในบัตรเลือกตั้งทุกมลรัฐ นี่นี่คือระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งนิยม ถ้าทรัมป์ชนะแล้วอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดี พอศาลสั่ง ศาลสั่งจำคุกจะไม่มีผล
อืม
เพราะว่าประธานาธิบดีได้รับการคุ้มครองโดยตำแหน่ง
ครับ หมายความว่าอยู่ในตำแหน่ง
อยู่ นี่คือนี่คือระบอบประชาธิปไตยที่ให้ความสำคัญ
ครับ
กับการเลือกตั้ง
กับคะแนนเสียงของคนที่เลือกมา
ใช่แต่ว่าผมจะบอกว่าแต่ถ้าเกิด นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับ
เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่าศาลสูงสุดที่นิวยอร์กวินิจฉัยว่าทรัมป์ผิด ขั้นตอนในการเสนอยติถอดถอนทรัมป์เนี่ยโดยสสเนี่ยก็สามารถทำได้สภาล่างซึ่งมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบห้า ที่นั่งเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งเสนอยติ impeachment ก็คือลงทัณฑ์ชี้ว่าทรัมป์มีมลทินเนี่ย การมียติ impeachment ต้องมีเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆคือเดโมแครตต้องชนะในการเลือกตั้งสภาล่าง ปัจจุบัน Republican ครองเสียงข้างมากในสภาล่าง สองร้อยยี่สิบ ต่อ สองร้อยสิบสอง
ครับ
ว่างอยู่ สาม ที่นั่ง
อ้อ
ขั้นตอนในการเสนอยติ ตีตราว่าทำผิดลงทัณฑ์นะฮะ ว่ามีมลทินเนี่ยสามารถทำได้ แล้วนำไปสู่การถอดถอนประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งได้ ถ้าเกิดมีเสียงในสมาชิกวุฒิสภา เกินกว่าสองในสาม เพราะฉะนั้นที่ผมชี้ให้เห็นคืออะไร ไม่ได้มีศาลที่ไหนมาเอาทรัมป์ออกจากตำแหน่ง แต่ถ้าเกิด ศาลที่นิวยอร์กชี้ว่าทรัมป์ผิด ขั้นตอนในการเอาทรัมป์ออกจากตำแหน่งหลังจากนั้น คือสสต้องเสนอยติ impeachment
ครับ
และถ้า impeachment ผ่าน เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งสวโหวตเพื่อถอดถอนประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งได้ เสียงต้องเกินกว่าสองในสาม
อืม
แล้วเขาไม่มีศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช มาชี้มูล แล้วก็มาลงดาบแล้วก็มาสอยคนซึ่งชนะ การเลือกตั้งไม่มีกลไกนั้น กลไกมันขึ้นอยู่กับสภาล่าง และสภาบน
ครับ
impeach เสร็จแล้วก็ convict แล้วก็ remove
ครับ
ถอดถอน แต่คุณต้องมีเสียง คุณต้องมีเสียงในสภาล่างและสภาบนพอไง
เออ เออ ผมฟังแบบนี้ คือเขาก็มีกระบวนการของเขา
ถูกต้อง
ซึ่งซึ่งใน ใน ในการ
ถูกต้อง
ร remove ออกนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ศาล
ออกได้ คุณต้องมีเสียงที่ชัดเจนจากประชาชน
อา
เกินกว่ากึ่งหนึ่งในสภาล่างและเกินกว่าสองในสามในสภาบน เพราะฉะนั้นไอ้เกมนิติสงครามที่หวังให้ผู้พิพากษาเนี่ยมาเอาประธานาธิบดีออกจากตำแหน่งเนี่ย ไม่ไม่ไม่เกิดขึ้น ไม่เกิดขึ้น หนึ่งเพราะศาลมีจรรยาบรรณไม่เล่นด้วยสองคือศาลไม่มีอำนาจนั้นด้วย คราวนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้มันกรณีเรื่องจริงตอนนี้เลยไอ้คดีที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าก็จะมีคนถามว่า แล้วแปลว่าประธานาธิบดีทำได้ทุกอย่างหรือเปล่า สั่งสั่งฆ่าคนตายเนี่ย เอาเอาเอา
แต่จะรอดใช่ไหมคุณจะรอดใช่ไหม ถ้าสั่งฆ่าคนตายถ้าคุณเป็นประธานาธิบดีถูกไหม
เอารอดไหม อ่ะ อ่ะอันนี้ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน
ครับ
ประธานาธิบดีสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นโอบามาไม่ว่าจะเป็นบุชไม่ว่าจะเป็นทรัมป์เนี่ยก็สั่งสั่งใช้โดรนใช่ไหมสั่งใช้โดรนทิ้งระเบิดในซีเรียอะไรเงี้ย ใช้โดรนทิ้งระเบิดในอิรักอะไรเงี้ยมีคนพลเมืองในต่างประเทศตายไหมมี มีใครเอาไปขึ้นศาลไหม ไม่มี นิดหนึ่ง
ครับ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ไทยพยายามปั่นกันด้วย เพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่ยอมเอาประเทศเขาไปอยู่ภายใต้ศาลอาญาระหว่างประเทศ
อ้อ ครับ
International Criminal Court ที่กรุงเฮกอะ ที่ผมเคยบอกว่าจริงๆแล้วไทยต้องต้องไม่มีแนวคิดที่จะไปร่วมศาล ไอ ซี ซี เพราะว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะเขาก็รู้ดีว่าถ้าเกิดเขาไปร่วมศาล ไอ ซี ซี เนี่ย ประธานาธิบดีสั่งทิ้งระเบิดที่เยเมนอะไรเงี้ยอ่าพลเมืองเยเมนเขาก็จ้าง เอ็น จี โอ นักกฎหมายฟ้องเอาขึ้นศาล ไอ ซี ซี ได้เลย เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คุ้มครองอยู่เมื่ออยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีและเมื่อพ้นจากตำแหน่งไปด้วยแต่แต่ในกรณีที่ยกตัวอย่างสมมุติว่ามันเป็นกรณีอุกอาจจริงๆอ่ะสมมุติว่าคุณเป็นประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่ง
ครับ
แล้วคุณไปอ่า คุณไป คุณคุณไปข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ไปลวนลามทางเพศผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงคนนั้นฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณอ่ะ ขั้นตอนในการถอดถอนเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แล้วนักการเมืองเองก็จะมีส่วนร่วมในการกดดันให้ให้ให้ออกจากตำแหน่ง ถ้ามันโจ๋งครึ่มจริงๆเป็นความผิดซึ่งไม่เกี่ยวกับการทำอะไรในตำแหน่ง ไปทำสิ่งที่เลวทรามแบบที่ผิดกฎหมายจริงๆอ่ะ ไปฆ่าใครตายอะไรเงี้ยไปยิงใครตายกลางถนนเงี้ยสสก็เสนอยติ impeach สวก็เสนอ ก็ก็ก็คือก็คือเอาผิดแล้วก็ remove ได้ และก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างอุกอาจ
ครับ
อย่างไรก็ดีเนี่ย protection ของประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง จากสิ่งที่กลายมาเป็นแบบตุลาการภิวัตน์ สไตล์ไทยๆเนี่ยอะไรเงี้ย protection ตรงนี้มี และนี่คือเหตุผลที่ในที่สุดแล้วเนี่ยศาลเข้ามายุ่งกับการเมืองมากไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในสหรัฐ ในแบบที่สามารถยุ่งได้ มาก <laughs> ในกรณีของไทย
โอ้มันก็
อันนี้ผมเทียบให้เห็นเลย
เออมันดูตรงข้ามกันนะถ้าแบบ
ว่ามันคนละระบบเลยมันตรงข้ามกันเลย ผมเรียกสิ่งนี้ว่าสหรัฐอเมริกามีประชาธิปไตยที่เลือกตั้งนิยม
ครับ ของเราของเราคืออะไร
เลือก ประชาธิปไตยที่ไม่เลือกตั้งนิยม
อา
อันนี้ผมไม่ได้แซวผมไม่ได้ว่าผมพูดตามข้อเท็จจริงประชาธิปไตยไทยไม่ใช่เลือกตั้งนิยมเพราะว่ามันไม่ได้จบที่การเลือกตั้ง มันแค่เริ่มที่การเลือกตั้ง ประชาชนเลือกตั้งเสร็จอะหลังจากนั้นเนี่ยมีขั้นตอนและองค์กรอื่น ที่จะมาคัดกรอง คนที่ประชาชนเลือกเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่ในสหรัฐมันตรงข้ามโดยสิ้นเชิงก็คือว่า ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการจัดการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่นับคะแนนในแต่ละมลรัฐเนี่ยก็เป็นประชาชนซึ่งเป็นอาสาสมัครเข้าไปรับคะแนนด้วย ไม่ได้เป็นข้าราชการจากส่วนกลางมานั่งนับคะแนน เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย ในในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันขนาดไหนส่วนใหญ่เนี่ยพอถึงวันเลือกตั้งแล้วจบ
อืม
แล้วก็ในรอบนี้คนก็หวังว่าทรัมป์จะเรียนรู้จากพฤติกรรมตนเองรอบที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าแพ้เนี่ยก็จะไม่เป็นขี้แพ้ชวนตีแต่ต่อให้เป็นขี้แพ้ชวนตี แล้วปลุกม็อบ ก็ไปไม่รอดอยู่ดีเพราะถึงเวลาก็ต้องยอมรับต่อความพ่ายแพ้
ผมถามแบบนี้
เพราะฉะนั้นมันมันต่างกับไทยเยอะมันคือมันคือตรงข้ามกันเลยของเขาจบที่การเลือกตั้งของเราเริ่มที่การเลือกตั้ง
ไอ้ไอ้สิ่งนี้เขาเรียกอะไรคือของเราเนี่ยเลือกตั้งจบแล้วมันยังไม่จบอะนะมันมีต่อมีต่อแล้วจะมีใครมาถอดถอน
ใช่ เลือกตั้งคือเริ่ม
เออเออใช่
แล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นอีก
อา
เวลา ในสหรัฐเนี่ยในสหรัฐไม่ใช่ไม่มีนักร้องนะฮะ
อืม
ในสหรัฐเนี่ยมีคนซึ่งออกมาเปิดประเด็นออกมาแฉเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะ
ครับ
ส่วนใหญ่อะเขาจะให้ข่าวสื่อสารมวลชนให้เล่นงาน อย่างเช่น แคนดิเดตแคนดิเดตประธานาธิบดีคนนี้ ไปทำอะไรซึ่งเป็นความผิดในอดีตเนี่ย
ครับ
มันจะออกมาร้องกันตรึมเลย
อืม
แต่มารยาทของนักร้องในสหรัฐเนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าสหรัฐอเมริกาดีนักดีหนานะฮะสหรัฐอเมริกามีปัญหาเยอะ
ครับ
แต่ว่าผมเทียบให้เห็นว่ามันต่างกันอย่างไร นักร้องในสหรัฐเนี่ย ยังมีมารยาทต่อประชาชน ทุกเรื่องซึ่งจะร้องนะที่เป็นประเด็นนะฮะ ที่สร้างเรื่องอื้อฉาวและทำให้คนเปลี่ยนใจไม่เลือก เขาจะร้องก่อนวันเลือกตั้ง
อืม
ของไทยเนี่ย ปล่อยให้ชนะการเลือกตั้งก่อน
สอยทีหลัง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนักร้องนะนะฮะรับเรื่องจากพรรคการเมืองที่แพ้
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ ก็ไปยื่นเรื่อง กกตบ้างอัยการบ้างศาลรัฐธรรมนูญบ้าง
ปปชบ้าง
แล้วก็ปั่นเรื่องในสื่อด้วยปปชก็ด้วย การร้องเรียนในไทยอ่ะมันเป็นการร้องเรียนในแบบที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกนึกคิดของประชาชนซึ่งใช้สิทธิ์ไปแล้ว ประเทศซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่เคารพสิทธิประชาชนเนี่ยเขาจะร้องทุกเรื่องก่อนเลือกตั้งให้มันแดงขึ้นมาไง
เออ
ให้มัน
คนจะคนจะได้ไม่เลือก
คนจะได้รู้สึกว่าไอ้นี่มันชั่วจะได้ไม่เลือก
เออแล้วเขาเขาก็เคารพสิทธิ์ถูกไหม
คือคือ อ่าผม แล้วมันเป็นวิถีในการปฏิบัติของของนักการเมืองไทยด้วยนะฮะ
อา
ที่ที่สู้หลังเลือกตั้ง
อืม
ก็คือว่ามีเรื่องอะไรซึ่งเด็ดๆเนี่ย
อืมรอไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อน
เออ
แล้วจะปล่อยเนี่ย เรื่องที่เด็ดเด็ดเนี่ยปล่อยโค้งสุดท้าย แต่เรื่องที่เด็ดกว่าเนี่ยปล่อยหลังโค้งสุดท้ายอีก เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้กกต.เพื่อให้ หมดนะฮะ
อืม
บางทีปล่อยให้อยู่ในตำแหน่งสักพัก
อา
ชงเรื่องไปที่ปปช
ครับ
ให้ชี้มูล ไอ้กระบวนการแบบนี้มันเป็นกระบวนการซึ่งในที่สุดอะ ตลบหลังสิ่งที่ประชาชน ได้ตัดสินใจไปแล้ว
อืม
แล้วทำให้นักการเมืองหลายคนที่ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกไปแล้วเนี่ย เมื่อชนะไปเนี่ยก็อดที่จะมีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ ผมคิดว่าบทเรียนหนึ่งซึ่งถ้าจะได้ในมุมหนึ่งถ้าเป็นบทเรียนที่ดีจากการเมืองในสหรัฐก็คือว่าเขาเล่นกันหมดก่อนว่าเลือกตั้ง แล้วหลังวันเลือกตั้งเนี่ยก็คือจบ และผมเชื่อว่าถ้าทรัมป์แพ้ในรอบนี้เนี่ยเขาก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้เขาจะบิดประเด็นแล้วก็บอกว่าโดนโกงการเลือกตั้งแบบคราวที่แล้วก็ไม่ได้เพราะว่าหลักฐานมันก็ชี้ว่าเขาไม่ได้โดนโกง นั่นนั่นคือ playbook จริงๆแล้วที่ทรัมป์เขา ใช้วาทกรรมว่ามีการโกงการเลือกตั้งเนี่ยเขายืมวาทกรรมนั้นจากประเทศอื่น ซึ่งไม่ได้เป็นประชาธิปไตย แล้วเอาไปใช้กับสาวกรีพับลิกันของเขา แล้วบังเอิญบางคนเชื่อผมก็เชื่อไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
อืม
วันสองวันแรกรอบที่แล้ว
ครับ
ผมก็เชื่อว่าทรัมป์โดนโกงที่เพนกับที่จอร์เจียแต่จริงๆแล้วไม่ได้โดนโกง
อืม
เขาแค่ผ่าน
อา
แล้วผมเสริมนิดหนึ่งเขาผ่านถึงขั้นที่ว่าเขาส่งสาวกเขาเนี่ยไปยื่นเรื่องฟ้องต่อศาลที่จอร์เจียบอกว่ารอบนี้ เวลานับคะแนนเนี่ยต้องนับด้วยมือเท่านั้น
อืม
ห้ามใช้เครื่องนับจะบ้าป่ะศาลก็บอกว่านี่เขาใช้เครื่องนับมาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
อา
ใช้เครื่องนับแบบแม่นยำดีใช้มือนับเผลอๆนับผิด
เออ ผมจะถามแบบนี้ว่า
เพราะฉะนั้นคือ ไอ้ระบบขี้แพ้ชวนตีเนี่ยทรัมป์เป็นคนแรกที่หยิบเรื่องนี้มามาใช้แล้วมันก็ไม่ work ในสุด
ในสหรัฐนะ
ในที่สุดปั่นไปเท่าไหร่ตัวเองก็ต้องยอม
เออ ผมถามแบบนี้ว่า ของเราเนี่ย ของเราเนี่ย แบบที่ คุณปลื้มบอกว่า เฮ้ย มันเริ่มอะ เลือกตั้งเนี่ย มัน มันไม่ได้จบ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่ม แต่ของเขาเนี่ยเลือกตั้งคือจบแล้วจบ ผมถามแบบนี้ว่า
อืม
ทำไมของเขา มันเป็นวัฒนธรรมหรือเปล่าไม่รู้นะเขา
ไม่มันเป็นเรื่องของ
เขา
institution ฮะ
เออ
มันเป็นเรื่องขององค์กรฮะ
อา
มันอยู่ที่วิธีการออกแบบรัฐธรรมนูญ
เช่น เช่น สมมุติว่าทำไมเขารอได้อะ เฮ้ย เขาอาจจะไม่ชอบทรัมป์มาก ๆ ก็ได้ แต่เขารอเลือกตั้งได้
อ๋อมันไม่ใช่เรื่องของประชาชนคืออย่างนี้ และนี่คือนี่คือมุมซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนเข้าใจผิด
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของประชาชนคือหมายความว่าของไทยที่มันเป็นอย่างนี้
ไม่ ครับ
เพราะว่ามันมีองค์กรซึ่งมีอำนาจ
โอเค
ในการถอดถอนและในการสอยและในการชี้มูล
คือมันมีช่องทางให้เขาทำแบบนั้น
ถูกต้องถูกต้องก็คือว่าจริงๆแล้วในทุกประเทศก็จะมีคนซึ่ง ประกอบอาชีพทนายความ ที่พร้อมทำเรื่องร้องเรียน ในทุกประเทศมี ทนายความก็จะเป็นคนซึ่งนักการเมืองจ้าง ให้เดินเรื่องเพื่อร้องเรียน นักการเมืองคู่แข่ง แต่ว่าถามว่า กลไกในรัฐธรรมนูญน่ะ
ครับ
มีไหมที่รองรับการร้องเรียนหลังการเลือกตั้ง เพื่อที่จะให้คนเพื่อเพื่อที่จะให้คนซึ่งชนะเนี่ย ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ บังเอิญในไทยกลไกต่างๆนั้นมี ตั้งแต่กกต.ยันปปช.ยันอัยการยันศาลรัฐธรรมนูญ ในสหรัฐเนี่ย ทนายซึ่งเป็นผู้ซึ่งรับการจ้างวานจากนักการเมืองที่พร้อมร้องเรียนเปิดประเด็นต่อสื่อสารมวลชนก็มี ซึ่งเขาก็จะเปิดประเด็นหาเรื่องในสื่อสารมวลชนแต่ที่ทรัมป์ก็เจอเยอะเหมือนกัน แต่ว่ากลไกของรัฐบาลส่วนกลาง ที่มีอำนาจในการยุบพรรคการเมืองและในการตัดสิทธิ์ตัวนักการเมืองซึ่งชนะ กลไกนั้นน่ะไม่มี
อืม
เพราะว่าในรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจองค์กรใดไว้เช่นนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะพลเมืองแตกต่างกัน
คุณคุณปลื้มกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของคนอ่ะมันคือเรื่องของระบบ
ไม่ใช่เรื่องของคนเพราะว่าไอ้คนซึ่งรับไม่ได้กับฝ่ายที่ตนเองแพ้เนี่ย มันเป็นเรื่องปกติในทุกประเทศ คนที่รู้สึกว่าตนเองแพ้ในการเลือกตั้งไทยก็เซ็งก็เหมือนกัน คนที่เชียร์ทรัมป์ที่แพ้เลือกตั้งรอบที่แล้วก็เซ็ง แต่กลไกให้หาเรื่องต่อเนี่ย ในไทยเนี่ยมี รอเชือดรอเชือดถ้าคุณยื่นเรื่อง ในอเมริกา ไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่ามัน มันเปลี่ยนได้อย่างไรถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนนะ
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนที่รัฐธรรมนูญแค่นั้นนั่นแหละ แปลความว่าการร้องเรียนยุบพรรคและสอยหลังเลือกตั้งเนี่ย ที่เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนเนี่ย มันไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีองค์กรอิสระที่คอยรับเรื่อง หรือศาลที่คอยรับเรื่อง ยกตัวอย่างล่าสุดเลย
ครับ
อีลอน มัสก์ ทำในสิ่งที่จริงๆแล้วไม่เหมาะสมเลยก็คือว่าประกาศแจกเงินหนึ่ง ล้านดอลลาร์หรือหนึ่งดอลลาร์ก็ไม่รู้หนึ่งล้านดอลลาร์มั้งคนคิดว่าเขาพูดเล่นแต่ปรากฏว่าเขาเริ่มแจกจริงผมก็ไม่รู้เขาแจกจริงหรือเปล่าแต่ว่า อีลอน มัสก์เนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำประกาศว่าจะแจกเงินคนซึ่งมาฟังปราศัย แล้วมันก็ถือเช็คอันใหญ่ๆมาแจกผมก็ไม่รู้มันแจกจริงหรือเปล่าแต่ประเด็นคือว่าถ้าอีลอน มัสก์ทำอย่างนี้ในไทยอ่ะ โดนกกตเล่นแล้ว แต่ว่าที่นู่นเนี่ยก็มีคนไปฟ้องนะฮะแล้วเรื่องมันก็ติดค้างอยู่ในศาลกว่าจะมีการดำเนินคดีอีลอน มัสก์เนี่ยซึ่งสักพักก็คงจะอาจจะมีความพยายามดำเนินคดีอ่ะมันก็จะช้าแล้วก็ไม่มีผลกระทบ ผมกำลังจะบอกว่า ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำถูกนะฮะ ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำเนี่ยมันผิด แต่ว่ากลไกในการรับเรื่องร้องเรียนเพื่อเอาผิดในเรื่องพวกนี้ ที่นู่นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจ อาจจะควรจะใส่ใจก็ได้เพราะสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำมันผิด
อืมก็เป็นช่องว่างของเขาเหมือนกันนะ
แต่ที่เนี้ยที่เนี้ยที่เมืองไทยอ่ะมันมีกลไกในกระบวนการยุติธรรมที่รองรับการร้องเรียนทางการเมืองอยู่ตลอดเวลาเยอะมาก very active ในการ cancel สิทธิ์ของประชาชน บังเอิญที่อเมริกาส่วนใหญ่เขาปล่อยผ่านกันในเรื่องนี้เขาปล่อยให้จบที่การเลือกตั้ง ซึ่งถ้าจะแก้ไขจริงก็ต้องแก้ที่รัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับแต่ว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ ค่อนข้างยากที่จะแก้ไข มันเป็นโครงสร้างทางการเมืองการปกครองในไทย ที่ปล่อยให้เป็นเช่นนี้
ครับครับอ่ะคุณปลื้มได้เปรียบเทียบให้เราดูว่าไทยสหรัฐต่างกันยังไงแต่แต่ดอกจันไว้นะไม่ได้ว่าสหรัฐดีทุกอย่างถูกไหม
ไม่ได้ดีคืออย่างนี้
อ่า
ทุกประเทศมีปัญหาแตกต่างกัน
ครับ
แต่ว่าผมกำลังอธิบายให้เห็นว่าทำไมที่นู่นน่ะมันจบที่การเลือกตั้ง แต่ทำไมในไทยอ่ะ มันไม่จบที่การเลือกตั้ง
ครับ
เพราะว่า institutional power ที่สามารถมายับยั้งการใช้สิทธิของประชาชนหรือมา cancel การใช้สิทธิของประชาชนเนี่ยมันมีอยู่ในไทย
ครับ
ส่วนที่นู่นเนี่ย มันไม่มี แล้วก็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 มีปัญหาอื่น
ครับ
มีปัญหาอื่นแต่ว่ามันแค่คนละปัญหาของเรา ปัญหาของเราก็คือว่าเลือกใครเข้าไปคนนั้นไม่ได้เป็น ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดนยุบ ใช่ไหมแทบจะทุกคนซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชนะขาดมาเนี่ย ก็โดนก็โดนตัดสิทธิ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
ที่ชนะการเลือกตั้งมาโดนตัดสิทธิ์ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เป็นเรื่องยาวในการแก้ไข
มันเป็นมันเป็นโจทย์ใหญ่
โจทย์ใหญ่และเรื่องยาวในการแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้แล้วจะเป็นยังไงโอ้โหพูดกัน
ซึ่งท่าทีของรัฐบาลนี้ก็จะแก้ไม่สำเร็จ
ครับ
เราก็เพิ่งได้ยินว่าไม่ทันการเลือกตั้งรอบหน้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราพูดเรากำลังพูดถึงในสิ่งที่ยากมากที่จะเปลี่ยน เพราะว่าคุณจะต้อง capture อำนาจได้จริงไงถ้าคุณจะแก้รัฐธรรมนูญในแบบที่ผมพูดถึงนะ
ครับครับ
มันยากยากฮะแล้วก็แค่แค่พูดไว้ในมุมหนึ่ง
ครับ
แค่บ่นให้ฟัง
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.